สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ teacher มัญธญานะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เรื่องสมบัติทางกายภาพของวัสดุ Part 3 ถึงช่วง Conversation แล้วนะคะ เรามาตั้งใจฟัง และตั้งใจพูดไปพร้อมๆกับ Conversation ชุดใหม่กันนะคะ Are you ready? พร้อมนะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปฟังกันเลยค่ะ
How to protect yourself from COVID-19. 1. Wear a face mask. 2. Wash your hands often with soap and water. 3. And wipe your hands with alcohol gel. 4. Keep social distancing. 5. Avoid crowded places. 6. Eat healthy and cooked food. 7. Cover your nose when coughing or sneezing. 8. Always check your body temperature. 9. Do exercise. 10. See a doctor when you feel sick.
มาถึงช่วง Sharpen the Brain นะคะ ก็คือช่วงลับสมองของเราในวันนี้นั่นเอง teacher ก็จะลับสมองนักเรียนทั้งหมด 6 ข้อด้วยกันนะคะ แล้วก็จะลับสมองในเรื่องที่เราได้เรียนกันไปแล้วนั่นเอง ก็คือเรื่องของความแข็งและความยืดหยุ่นค่ะ เริ่มเลยไหมคะ Start เลยไหม Are you ready?
Yes พร้อมแล้ว start เลยค่ะ Number one การที่เรานำเพชรมาตัดกระจกนะคะ เกี่ยวข้องกับสมบัติใด การที่เรานำเพชรมาตัดกระจก เกี่ยวข้องกับสมบัติใด ตอบได้เลยค่ะ Number two วัสดุที่นำมาทำของเล่น ควรมีสมบัติอย่างไร วัสดุที่นำมาทำของเล่นควรมีสมบัติอย่างไรนะคะ Next number three เมื่อวัสดุ A ขูดกับวัสดุ B แล้ว B เป็นรอย A มีสมบัติใด ตอบได้เลยค่ะ เมื่อวัสดุ A ขูดกับวัสดุ B แล้ว B เป็นรอย A มีสมบัติใด Next number four ทำไมยางจึงเสื่อมสภาพ ทำไมยางจึงเสื่อมสภาพ Next number five ฟองน้ำนะคะ มีสมบัติใด ฟองน้ำมีสมบัติใดค่ะ Next number six ระหว่างยางกับเส้นเอ็น ระหว่างยางกับเส้นเอ็น อะไรที่ยืดหยุ่นน้อยกว่ากันค่ะ ระหว่างยางกับเส้นเอ็น อะไรที่ยืดหยุ่นน้อยกว่าค่ะ น่าจะตอบได้นะคะ โอเค เราจะมาเฉลยกันนะ Number one การที่เรานำเพชรมาตัดกระจกเกี่ยวข้องกับสมบัติใด ถ้าถูกให้1คะแนน ถ้าตอบผิดให้0คะแนนนะคะ พร้อมนะ การที่เรานำเพชรมาตัดกระจกเกี่ยวข้องกับสมบัติใด ความแข็งนั่นเองค่ะ Number two วัสดุที่นำมาทำของเล่น ควรมีสมบัติอย่างไร มีความยืดหยุ่นสูงค่ะ Number three เมื่อวัสดุ A ขูดกับวัสดุ B แล้ว B เป็นรอย A มีสมบัติใดคะ A ก็มีความแข็งแรงกว่า B ก็คือมีสมบัติเกี่ยวกับความแข็งนั่นเองค่ะ ตอบถูกนะคะข้อนี้ Next number four ทำไมยางจึงเสื่อมสภาพ เพราะมีแรงกระทำเป็นเวลานานๆนั่นเอง Number five ฟองน้ำมีสมบัติใด ฟองน้ำมีสมบัติความยืดหยุ่นนั่นเองค่ะ Number 6 ระหว่างยางกับเส้นเอ็น อะไรที่ยืดหยุ่นน้อยกว่าก็คือ เส้นเอ็นค่ะ อ๋อ ทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะ ถูกทั้ง 6 ข้อเลยใช่ไหมคะ Very good ต่อไปค่ะ Next เราก็ยังอยู่ในเรื่องของสมบัติทางกายภาพของวัสดุอยู่นะคะ เราก็จะมาทบทวนเนื้อหาเดิมๆก่อนนะคะนักเรียน วัสดุก็คือสิ่งที่นำมาใช้ประโยชน์เพื่อทำสิ่งต่างๆนั่นเองค่ะ ซึ่งวัสดุก็จะมีได้จากธรรมชาติ และวัสดุที่ได้จากการสังเคราะห์ค่ะ สมบัติทางกายภาพของวัสดุ สมบัติของสารที่สามารถสังเกตได้จากลักษณะภายนอกนั่นเอง ซึ่งเราก็จะสังเกตได้จากความยืดหยุ่นของวัสดุ ความแข็งของวัสดุ การนำความร้อนของวัสดุ การนำไฟฟ้าของวัสดุค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องของการนำความร้อนค่ะ การนำความร้อน การนำความร้อนก็คือการส่งผ่านความร้อนจากจุดที่มีอุณหภูมิสูงกว่าไปยังจุดที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า มีวัตถุเป็นตัวกลาง โดยวัตถุจะอยู่กับที่ แต่ความร้อนจะค่อยๆแผ่กระจายไปตามเนื้อวัตถุนั้น เช่น เราจับถ้วยน้ำร้อน ตอนแรกๆจะไม่รู้สึกร้อนหรอกค่ะ แต่จะค่อยๆร้อนจนจับไม่ได้นั่นเอง มีคำเตือนนะคะ เราไม่ควรสัมผัสวัสดุที่มีความร้อนมากๆ จะทำให้เกิดอันตรายได้นะคะ ใครสงสัยอะไรไหมคะ ว่าวัสดุต่างๆมีการถ่ายโอนความร้อนที่เท่ากันไหมน่าหรอ มีคำตอบค่ะ วัสดุที่ถ่ายโอนความร้อนได้ดี เราจะเรียกว่าตัวนำความร้อนค่ะ ส่วนวัสดุที่ถ่ายโอนความร้อนได้ไม่ดี เรียกว่าฉนวนความร้อนนั่นเอง เรามาดูการทดลองกันดีกว่าค่ะ เพื่อให้สอดคล้องกับทฤษฎีที่ได้กล่าวมาข้างต้นเมื่อกี้นะคะ ไปดูกันเลย
การทดลอง เรื่อง การนำความร้อนของวัสดุ ทดลองและระบุว่าวัสดุใดเป็นตัวนำความร้อน หรือฉนวนความร้อน วัสดุอุปกรณ์ ชุดการนำความร้อน 1 ชุด บีกเกอร์ใส่น้ำร้อน 1 บีกเกอร์ ดินน้ำมัน วิธีการทดลอง นำแท่งวัสดุได้แก่ ไม้ แก้ว อลูมิเนียม เหล็ก ทองแดง มาประกอบเข้ากับชุดการนำความร้อน นำดินน้ำมันมาติดไว้ที่ปลายแท่งวัสดุด้านนอก ทั้ง 5 ชนิด จากนั้นเทน้ำร้อนลงในชุดการนำความร้อน ให้ท่วมปลายแท่งวัสดุทั้ง 5 ชนิด สังเกตการเปลี่ยนแปลง การหลอมเหลวของดินน้ำมัน ที่ปลายแท่งวัสดุแต่ละชนิด ผลการทดลอง จากการทดลองสรุปได้ว่า ตัวนำความร้อน ได้แก่ทองแดง เหล็ก และอลูมิเนียม ซึ่งทองแดงจะนำความร้อนได้ดีที่สุด วัสดุที่นำความร้อนได้ไม่ดี ได้แก่ ไม้ และแก้ว สรุปผลการทดลอง วัสดุแต่ละชนิดนำความร้อนได้ไม่เท่ากัน ทองแดง เหล็ก และอลูมิเนียม นำความร้อนได้ดี โดยทองแดงนำความร้อนได้ดีกว่าเหล็ก และอลูมิเนียม ส่วนไม้และแก้ว นำความร้อนได้ไม่ดี แสดงว่า ทองแดง อลูมิเนียม และเหล็ก เป็นตัวนำความร้อน ส่วนไม้และแก้ว เป็นฉนวนความร้อน การทดลอง เรื่อง
ดู Activity 4.3 page 7 to 8 นะคะ นักเรียน Open your book ของนักเรียนนะคะ แล้วเราก็มาทำกิจกรรมไปพร้อมๆกันนะคะ นักเรียน เปิดหนังสือหรือยังนะคะ อย่าลืมสมุดโน้ตด้วยนะคะ แล้วก็นักเรียนจดรายชื่อไว้ด้วยนะคะ จากการที่นักเรียนได้ดูวิดีโอไปเมื่อตะกี้นี้นะคะ นักเรียนจะ ทราบแล้วว่า มีการหลอมเหลวของดินน้ำมันใช่ไหมคะ ที่ร่วงหล่นลงไปนะคะ จากการนำความร้อนใช่ไหมคะ จาก ตรงบริเวณที่ที่มีอุณหภูมิสูงไปยังตรงบริเวณที่ที่มีอุณหภูมิต่ำกว่านะคะ ปรากฏว่าเป็นอย่างไรคะ นักเรียนพอจะรู้ผลแล้วใช่ไหม ทีนี้เรามาดู ว่าวัสดุแต่ละชนิดนำความร้อน เท่ากัน ไหม นะคะ วัสดุแต่ละชนิดนำความร้อนไม่เท่ากันนั่นเองนะคะ อย่างไรนักเรียนเปิดหนังสือหรือยัง ในหน้าที่ 78 นะคะ ชนิดของวัสดุที่ นำความร้อนได้มีอะไรบ้างเนาะมาดูอุปกรณ์นะคะก็จะมีตะเกียบโลหะนะคะมีตะเกียบโลหะ 2 ก็มีตะเกียบไม้มีตะเกียบพลาสติก แท่งแก้วคนสาร 5 มีดินน้ำมัน 6 มีบีกเกอร์ขนาด 250 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ 7 ก็คือมีน้ำร้อนที่อุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียสนะคะ teacher จะบอกนักเรียนว่า teacher ไม่ได้อยากให้นักเรียนทำกิจกรรมเองคนเดียวนะคะ ถ้านักเรียนจะทำก็คือแนะนำให้มีผู้ใหญ่นะคะอยู่ด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ คุณตาคุณยาย คุณลุงคุณป้า คุณน้าคุณอาก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นคุณพี่ก็ได้นะคะ ที่อยู่ข้างๆ เพราะว่า มัน อันตรายมากๆนะคะ ถ้าเกิดน้ำร้อนลวกมือนะคะ วิธีการทำนะคะ ก็ลักษณะเช่นเดียวกันกับ กิจกรรมที่ทำไปการทดลองที่ทำไปในวิดีโอเมื่อกี้นี้นั่นเองนะคะ โดยการปั้นดินน้ำมันนะคะ ขนาดเท่าๆกันนะคะจำนวนทั้งหมด 4 ก้อนนะคะ ไปติดกับปลายตะเกียบโลหะ ตะเกียบไม้ ตะเกียบพลาสติกนะคะ แท่งแก้วที่คนสาร โดยให้อยู่ใน ระดับ ความสูงที่เท่ากันนะคะ ตามรูปนี้เลยนั่นเองนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือใส่น้ำร้อนนะคะ ใส่น้ำร้อนปริมาณ 200 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ลงไปในบีกเกอร์นะคะ หรือว่าวัสดุที่เราเตรียมเอาไว้นั่นเองนะคะ นำวัสดุ ทั้งหมด 4 ชนิดนะคะ ที่เป็นตะเกียบเนี่ยนะคะ หย่อนใส่ลงไปในวัสดุที่เราเตรียมไว้อันนี้คือเป็นบีกเกอร์ใช่ไหมนะคะ พร้อมๆกันแล้วก็สังเกตนะคะ ลำดับที่ดินน้ำมันหลุดร่วงลงนะคะ แล้วก็บันทึกผลลงไปในตารางนั่นเองนะคะ บันทึกผลลงไปในตารางนี้นั่นเองนะคะ แต่ teacher ก็ มีผลให้นักเรียนเรียบร้อยแล้ว เพราะว่า teacher ไม่อยากให้นักเรียนนะทำกิจกรรมเรื่องนี้เองนะคะ ตามลำพังนะคะฉะนั้นเผื่อนักเรียนอาจจะอยากทำกิจกรรมก็ได้นะคะ แต่ว่าจะต้องมีผู้ปกครองนะคะ คอยกำกับอยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยนักเรียนก็ต้อง บอกชนิดของวัสดุก่อนว่าตะเกียบโลหะเนี่ย ชนิดของวัสดุคืออะไร ชนิดของวัสดุก็คือ โลหะไหมนะคะ มันบอกอยู่แล้วเนาะ number two ตะเกียบไม้ล่ะ ชนิดของวัสดุคืออะไรนะคะ ก็คือไม้นั่นเองนะคะ ต่อไปชนิดของตะเกียบพลาสติก ก็คือพลาสติกนั่นเองนะคะ ต่อไป ข้อที่ 4 นะคะ ชนิดของวัสดุ ที่เป็นแท่งแก้วคนสารก็คือ แก้วนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูว่า ลำดับที่ดินน้ำมันหลุดร่วงลงมาเนี่ยนะคะ ใครมาเป็นอันดับแรกนะ ไปดูคำตอบเลยค่ะ Record the result of activity นะคะ ก็คือ บันทึกผลที่เราทำกิจกรรมไปเมื่อตะกี้นี้ล่ะค่ะ เราก็จะได้ผลออกมาตามนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่า ดินน้ำมันนะคะ ร่วงมาเป็นอันดับแรกเลย เพราะว่า ใช้ชนิดที่เป็นโลหะใช่ไหมคะ number two เนี่ยชนิดที่เป็นโลหะก็คือเป็นไม้ใช่ไหมคะ ดินน้ำมัน ไม่หลุดร่วง number three เป็นตะเกียบพลาสติกใช่ไหม ชนิดของวัสดุก็คือพลาสติก นะคะ ผลปรากฏออกมาว่าดินน้ำมันไม่หลุดร่วง นะคะ number four แท่งแก้วคนสาร ชนิดของวัสดุนั้นเป็นแก้ว ก็ปรากฏว่าดินน้ำมันไม่หลุดร่วงค่ะ ดังนั้นเราจะมาสรุปผลการทดลองได้ว่า วัสดุแต่ละชนิดสามารถนำความร้อนได้แตกต่างกันค่ะ วัสดุที่นำความร้อนได้ก็คือโลหะ ส่วนวัสดุที่ไม่สามารถนำความร้อนได้ก็คือไม้ พลาสติก แล้วก็แก้วนั่นเองค่ะเรามาดูกิจกรรมนะคะที่ teacher อยากจะให้นักเรียนนะคะ ดูในหน้า 80 นะคะ Activity page 80 อยู่ในหน้า 80 นั่นเอง นักเรียนเปิดหนังสือหรือยัง Open your book page 80 เปิดแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ teacher ก็จะให้นักเรียนตอบคำถามนะคะ ที่มีทั้งหมด 4 ข้อด้วยกันนะคะ ข้อแรกนะคะ ตะเกียบโลหะ ตะเกียบไม้ ตะเกียบพลาสติก และแท่งแก้วคนสารเนี่ยนะคะทำจากวัสดุชนิดใดบ้าง นักเรียนต้องตอบคำถามนะ Number 2 นะคะ ดินน้ำมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร เพราะเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นนะคะ นักเรียนต้องตอบคำถาม teacher ด้วยนะคะ Number 3 ดินน้ำมันร่วงเร็วที่สุดบนวัสดุชนิดใดนะคะ และร่วงช้าที่สุดบนวัสดุชนิดใดนะคะ นักเรียนต้องตอบคำถาม teacher ด้วยนะ Number 4 ให้นักเรียนสรุปผลการทดลองนะคะ ว่านักเรียนทำกิจกรรม Activity ไปเมื่อกี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะนะคะ answer the question นะ ทั้งหมด 4 ข้อด้วยกัน นักเรียนก็แคปหน้าจอแคปรูปนี้ลงไปแล้วก็พิมพ์ส่งก็ได้ค่ะมาถึงช่วงของ Summary of Content นะคะ นักเรียน เราก็จะมาสรุปเนื้อหาของเราในวันนี้นะคะ เราก็สรุปเนื้อหาได้ว่า วัสดุแต่ละชนิดเนี่ยเมื่อได้รับความร้อนแล้วนะคะ จะยอมให้ความร้อนผ่านได้ไม่เท่ากันนั่นเอง วัสดุที่ยอมให้ความร้อนผ่านได้ดี เราเรียกวัสดุนั้นว่าตัวนำความร้อน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นวัสดุประเภทโลหะ เช่น เงิน ทองแดง เหล็ก อลูมิเนียม ส่วนวัสดุที่ไม่ยอมให้ความร้อนผ่านได้ เราเรียกวัสดุนั้นว่า ฉนวนความร้อนค่ะ เช่น แก้ว พลาสติก ผ้า กระดาษ กระเบื้อง ไม้เป็นต้นค่ะ Teacher ขอเฉลยนะคะ บันทึกกิจกรรมที่ได้ทำไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะนักเรียน วัสดุที่ใช้ก็จะมีฟองน้ำ ดินน้ำมัน แผ่นเหล็กยางลบใช่ไหมคะ ผลการสังเกต สภาพยืดหยุ่นเป็นอย่างไรนะคะ ฟองน้ำ มีรอยบุ๋มขณะกด แต่เมื่อปล่อยนิ้วมือ รอยบุ๋มก็หายไปค่ะ แล้วดินน้ำมันล่ะ มีรอยบุ๋มเกิดขึ้นทั้งขณะกดและเมื่อปล่อยนิ้วมือค่ะ แผ่นเหล็กล่ะคะ ไม่มีรอยบุ๋มเกิดขึ้นทั้งขณะกดและปล่อยนิ้วมือเลยนะคะ ยางลบล่ะ ยางลบมีรอยบุ๋มเล็กน้อยขณะกด แต่เมื่อปล่อยนิ้วมือ รอยบุ๋มนั้นก็หายไปค่ะ ในช่วงของตอบคำถามใช่ไหมคะ ลักษณะภายนอกของวัสดุที่นำมาทดลอง ก่อนทดลองเป็นอย่างไรใช่ไหม อันนี้คือข้อที่1 ข้อที่2 วัสดุชนิดใดที่นิ้วมือกดแล้วไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง ข้อ 3 วัสดุชนิดใดเมื่อกดแล้วเกิดรอยบุ๋มและรูปร่างไม่กลับคืนสู่สภาพเดิม ข้อ 4 วัสดุชนิดใดเมื่อกดแล้วรอยบุ๋มแต่ เกิดรอยบุ๋มค่ะ แต่ว่ารูปร่างกลับคืนสู่สภาพเดิม ข้อที่ 5 ก็คือให้สรุปผลการทดลองนั่นเองนะคะ ไม่ทราบว่านักเรียนตอบถูกหรือเปล่า teacher ก็เลยมาเฉลยในวันนี้นั่นเองค่ะ แทนแทนนะคะ ก็คือหน้านี้นั่นเอง ไม่ทราบว่านักเรียนตอบถูกบ้างหรือเปล่านะคะ ข้อแรกที่ได้ถามไปนะคะ ก็คือลักษณะภายนอกของวัสดุที่นำมา ทดลองเนี่ย ก่อนการทดลองเป็นอย่างไรนะคะ ก็จะเห็นว่ามีรูปร่างตามที่มองเห็นนะคะ ส่วนพื้นผิวมีลักษณะเรียบนะคะ ไม่มีรอยบุ๋มนั่นเองนะคะ Number two นะคะ วัสดุชนิดใดที่นิ้วมือกดแล้วไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือแผ่นเหล็กนั่นเองนะคะ Number three วัสดุชนิดใดเมื่อกดแล้วเกิดรอยบุ๋มและรูปร่างไม่กลับคืนสู่สภาพเดิม ก็คือดินน้ำมันนั่นเองค่ะ Number four นะคะ วัสดุชนิดใดเมื่อกดแล้วเกิดรอยบุ๋มแต่รูปร่างกลับคืนสู่สภาพเดิม ก็คือฟองน้ำแล้วก็ยางลบค่ะ Number five สรุปผลการทดลองไว้ว่าอย่างไรนะคะ สรุปผลการทดลองไว้ว่า วัสดุแต่ละชนิดมีสภาพยืดหยุ่นแตกต่างกัน วัสดุที่มีสภาพยืดหยุ่นก็จะได้แก่ฟองน้ำและยางลบ ส่วนวัสดุที่ไม่มีสภาพยืดหยุ่นก็ได้แก่ดินน้ำมันและแผ่นเหล็กค่ะ Answer the question ตอบถูกกันบ้างไหมคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนนะคะ ที่ตั้งใจเรียนแล้วก็ตั้งใจฟังวิชาวิทยาศาสตร์ของ teacher มัญธญานะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าดูแลตัวเองด้วยนะคะ Take care นะ สวัสดีค่ะ